นี่ลัคนาอยู่ราศีมีนนะ ลัคนาจรอายุสามสิบห้าปีตกเรือนลาภะนะ ลาภะอยู่วินาศของลัค ดาวตนุลักษ์ของลัคนามินตอนนี้อยู่เรือนสหัสสะ พระศุกร์อยู่เรือนอิริอุปสรรค ลัคนาจรอยู่ลาภะนะ ปีมะโรงตกเรือนมรณะของลัคนาจรและอิริของลัค มรณะทับลัคนานะ เป็นเรือนสหัสสะของลัคนาจร นี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเก้าตกเรือนวินาศ วินาศของลัคนาจรนะ วินาศเรื่องอะไรเลขห้าตามไปดูเลย หนึ่งสองสามสี่พุตตะนะวินาศพุตตะบุตรหลานบริวารการเสี่ยงโชคไม่มีโชค และหกมันอยู่เรือนอิริมรณะของ ลัคนาจรอีก ไม่ค่อยมีโชคระยะนี้